สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ SUZUKIPlatinumDeal รถจักรยานยนต์ Alpha v o l e n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
โอ้โห นางเอกมิวสิก
หมดสภาพ
เรียบร้อย คนเรามันก็ต้องถูกหยุดสถิติบ้างอะท่านนี้นะ
ลิเวอร์พูลกับซันนี่พร้อมกันเลย
เรียบร้อย ไปหมดเลย โอ้ย ตายละ
พูดอะไรไม่ออก ค้าง
อ่ะ ต้อนรับเข้ามานะครับ สู่ Soccer Party ขยี้บอลสดนะ เดี๋ยวซันนี่ หลังเกมนี้ซันนี่จะไม่พูดอะไรเลยนะเพราะไม่ไม่ได้อยู่ใน mood ที่จะ พูดอะไรด้วยใช่ไหม อ่ะไม่คุยกับรถแล้วกันอ่ะ อ่าไงนะซันนี่เห็นอะไรบ้างไหนระบายความรู้สึกหน่อยอ่ะระบายความรู้สึกหน่อย
ไม่รู้จะพูดอะไร
เขาเป็นครั้งแรกที่มาแล้วลิเวอร์พูลแพ้ก็ไม่เคยเจออาการอาการความรู้สึกแบบนี้ไง อย่างพี่เนี่ยเคยเคยอยู่ในเหตุการณ์ว่าโอเคลิเวอร์พูลแพ้ก็ต้องมาจัดรายการต่อ ก็
อ๋อ
เราก็สบายแล้วรับมือกับมันได้ ซันนี่นี่มารายการนี้ยังไม่เคยไม่เคยแพ้ อ่ะไหนขอดูสินะ ผู้ผิดหวัง ช้ำชีช้ำ ดูดิ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอมเมนต์นี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิดดูคอมเมนต์นะก็รู้ คอมเมนต์ก็จะมาปลอบซันนี่แล้วก็ซันนี่น่ารักแล้วก็ขนาดเศร้ายังน่ารักเลย เอาใหม่ครับ เรียบร้อย สามหนึ่ง
เรียบร้อย
แล้วครึ่งหลังเริ่มซะสวยเลยโอ้โหครึ่งหลังโผล่มาดุดันเชีย
จริง
เป็นไง ฟานไดค์ไคซอก
สองก็แย่แล้วนะเจอสามไปแล้วนี่หยุดละพอละ
ลูกที่สามแต่ลูกที่สามมันฉลับอาจจะไม่เท่าไหร่ฉลับฝ่าเท้านิดนึงแต่ว่า
ค่ะ ฟานไดค์กับอลิซงอีกแล้วจังหวะสองคน
เออฟานไดค์คู่ คู่นี้เดี๋ยวกลับไปก็ไป เรียกว่ากอดคอกันซดน้ำไปบก แต่ลูกสำคัญคือลูกสองหนึ่งนะลูกสองหนึ่งบอลแต่สังเกตดูอาร์เซนอลเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งหลังเนี่ยทิ้งบอลยาวมากขึ้นแล้วทิ้งบอลยาวเนี่ย มีเรียกมันสร้างความปั่นป่วนได้เหมือนกันนะคือบอลยาวมันห้าสิบห้าสิบอ่ะ แล้วก็จังหวะที่เสียประตูเนี่ย พี่เห็นเห็นฟานไดเหมือน เหมือนจะกะจังหวะพลาดนะบอลมันลอย บอลมันลอยสูงโด่งมันลอยลอยอ่ะบางทีวิ่งแล้วมันกะจังหวะกะจังหวะผิดนิดเดียวแล้วมันก็เลยแบบกลายเป็นห้าสิบห้าสิบเลย
ก็
ค่ะ
สรุปก็คือสองประตูที่เสียในครึ่งเวลาหลัง มาจากการเล่นพลาดเอง
อ่าลูกสามหนึ่งก็
ของของของลิเวอร์พูล ถ้าเอาจริงๆก็คือ
จังหวะเอเลียดเอเลียดเข้าพรวด
ครับโมเมนตัม ในครึ่งหลังตอนเริ่มต้นมาก็ถือว่า เป็นอย่างที่คาดนะอ่า
โอ้ยดูดีนะอ่าดูคึกคัก
เป็นอย่างที่คาดทุกอย่างแล้วก็แต่ว่ามัน
ดูคึกคัก
มันไม่มีสกอร์เกิดขึ้นแต่ว่า จุดเปลี่ยนมันมาคือเหมือนกับ เหมือนกับอาร์เซนอลในครึ่งแรกแหละปุ๋ยคือ
พลาดเอง
การสื่อสารของระหว่างผู้รักษาประตูกับ
กองหลัง
กองหลัง
อืม
มันมันมันก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นแล้วก็คือแถมคืนเข้าไป
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็คือพอจะเร่ง แล้วมันเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานเดิมที่เคยเล่นได้ไง
อืม
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูอึดอัดและยิ่งพอโกนาเต้มาโดนใบแดงอีก
ค่ะ
อ่าเออใช่มีใบแดงอีก
เหลือสิบคนอีก
นะครับก็เลยทำให้ทุกอย่างมันค่อนข้างจะอ่า
ใช่
อย่างที่เห็นแหละ
ก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นหนึ่งในเกม เป็นหนึ่งในวันที่ดูแย่ๆอ่ะ ทุกอย่างว่าเกิดขึ้นหมดใช่ไหมเล่นเล่นไม่ดี
แย่แย่เพราะว่า ลิเวอร์พูลเองโดยสถิติก็คือโอกาสยิงอย่างน้อยๆในเกมนึงต้องหลักสิบ up อ่ะ
อืม
เกมนี้มีโอกาสยิงแค่เจ็ดครั้ง
เจ็ดครั้งน้อย
อ่าแล้วก็ยิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียว
อ่าแล้วใบแดงด้วยใบแดงเหลืองสองใบของโกนาเต้ก็มันก็ควรโดนทั้งสองลูกอ่ะโทษไม่ได้
อ่า และที่สำคัญก็คือ
มันเป็นจังหวะที่กรรมการต้องให้นะ
จังหวะฟุตบอลมันไปเข้าทางอาร์เซนอลซะส่วนใหญ่
ก็ ให้มันมาเกิดขึ้นทั้งหมดในเกมนี้ก็โอเค
อืม
มันก็เป็นเกมที่หนึ่งไปเยือนอาร์เซนอลเนี่ยมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วแม้ว่าสถิติโดยรวมก็จะดีนะใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยอาร์เซนอลก็ดูเหมือนกับว่าจากบอลที่เหมือนลักษณะเคยแพ้ทางลิเวอร์พูลเนี่ยโดยเฉพาะในยุค เอส เอ็ม เอฟ ฟิมิโนซาร่ามาเน่เนี่ยเจอทีไรก็แบบอาร์เซนอลก็แพ้ตลอดอะไรเงี้ยจนช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มเริ่มที่จะเอ้ยมันใกล้เคียงกันขึ้นแล้วก็มีโอกาสชนะมากขึ้นแล้วด้วยเกมนี้ก็ต้องอันนี้ก็ยอมรับว่าโอ้โหอาร์เซนอลก็สมควรเป็นผู้ชนะ
อ่าใช่
จากจากปฏิกิริยาการตอบสนองของนักฟุตบอลหรือว่าความแม่นยำในในในการเล่น
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเอา
เออ กล้องจับจับเฟรมนี้ไปตลอดเลยอ่าไม่เป็นไรเสียงพี่ไก่ติ่งพูดไม่ต้องดูไม่ต้องเห็นหน้า
คือเอาจริงๆก็คือแค่ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันอาจจะทำให้ความเข้มข้นในการชิงแชมป์มันเกิดขึ้น
โอ้เหลือสองแต้มใช่
แค่นั้นเองแล้วก็ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็มีโอกาสที่จะทำแต้มมาเทียบเท่า
อ่า
ลิเวอร์พูลนะครับก็เดี๋ยวไปวัดกันที่ประตู
พรุ่งนี้ใช่ไหม
อ่าประตูได้เสียกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเอากันตอนนี้นะครับประตูได้เสียของลิเวอร์พูลบวกสามสิบ
อืม อืม อืม
ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้บวกอยู่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะนั้นถ้าเอาจริงๆถามว่าการชิงแชมป์ของลิเวอร์พูลความไม่แพ้ในนัดนี้มันส่งมันส่งผลให้ทุกอย่างมันแค่กลับมาคล้ายๆกับเริ่มต้นในการเบียดเสียดเท่านั้นเองแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าเอากันจริงๆลิเวอร์พูลเองก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ที่ยังลุ้นแชมป์อยู่
อืม
ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่าซันนี่เป็นไงบ้างครึ่งหลังเห็นเห็นอะไรบ้างสี่ห้าทีช่วงต้นเกมครึ่งหลังนี่ดูดีนะ
เฮ้ย โอ้ ต้นเกมต้นเกมมาดีมากเลยค่ะ
อืม
มีความหวังเลย
อืม
พอลูกพลาดแบบอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้จริงๆนะ <laughs> มันแบบ
เออจังหวะเสียประตูสองหนึ่งใช่ไหม
โห ค่ะ
ก็ก็นั่นแหละมันเอออาร์เซนอลเองลิเวอร์พูลเองก็เปลี่ยนนะมีการปรับใช่ไหมก็
เฟลเลย
ใช่
ถอดเทรนต์ออกเพราะว่าเทรนต์ดูเหมือนจะหยุดหยุดมาร์ติเนลลี่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้แล้วก็บอลบอลเปิดช่องให้อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้เลยคือยืนหลวมเนี่ยไม่ได้เลยชอบการจ่ายบอลของจอร์จินโญ่นะ เห็นช่องเมื่อไหร่อ่ะ เขายัดแล้วบอลจอนโยมันน่ากลัวให้
เราเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในครึ่งเวลาหลังเนี่ย ทางอาร์เซนอลเองอ่ะ พยายามจะไม่ได้เน้นเกมรุกสักเท่าไหร่ละ
อืม
เหมือนพยายามจะเน้นเพื่อจะความแน่นของเกมให้มากขึ้นเท่านั้นเองโดยเฉพาะตอนช่วงที่ลิเวอร์พูลใช้โอกาสที่จะบดขยี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็อาศัยลูกเร็วของเขานี่แหละที่จะมาโต้ตอบแต่ทีนี้ว่าประตูที่สองเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยไง
อืม
บอลมันแค่ ทิ้งบอลยาวไปข้างหน้าแค่นั้นเอง
พลาดเองพลาดเองลิเวอร์พูลพลาดเองเออก็ฟันได้กาจังหวะพลาด
ใช่
แล้วก็จังหวะที่ จังหวะที่อาริซงจะออกมาอ๋อนี่เพิ่งเห็นก็มีผู้เสียงผู้หญิงเหรอเนี่ย
เออแจกใบแดงด้วย
บุไอ้คู่บอลมัดอ่ะนะ
เออแจกให้ใบใบลิง
อ๋อ จังหวะที่ไอ้อาริซงออกมาเตะอ่ะ เขาเหมือนจะกลัวกลัวไปเตะโดนเพื่อนอ่ะ
คือจริง
มันก็เลยแบบชะงัก
อืม อืม
ๆยั้งยั้งมียั้ง
ยั้งยั้งแล้วทีนี้ยั้ง
มันกลายเป็นออกลูกกัก
อาจจะไว้ไว้ใจกันและกัน
ไม่ได้ไว้ใจลักษณะว่าน่าจะแบบไม่ไม่กล้าเตะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตะโดนกันเองอ่ะ
อ่า
อืม
เออ
คือเอาจริงๆคือลูกนั้นฟานได เตะทิ้งไปเลยมันก็จบแล้วไง
ก็ลักษณะคล้ายๆกับไอ้เจ้าไอ้ซาลิบาก็คือเตะทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายอะไรเงี้ย
อ่าซาลีบา อ่ามันก็จบแล้ว
เออ
เพียงแต่ว่าเล่นลูกเนี้ยเล่นกันมาเยอะระหว่างฟานไดกับอาริซงเนี่ยเล่นกันมาเยอะมาก
จะบัง เยอะ อาริซงอ่าเยอะ
แต่นี่อาจจะ อ่าผิดพลาดกัน
บอลมันตกอย่างนี้ด้วยไงติ่งคือถ้าบอลมันบอลมันพุ่งเข้าหาประตูอ่ะหมายถึงทิศทางบอลอ่ะถ้ามัน
มันเป็นช่วงเวลาค่ะ
อ่า
พุ่งหาประตูอ่ะ อาริซงก็สกัดง่ายหน่อย
ใช่
แต่บอลมันมันเหมือนตก <laughs> มันมันเหมือนมันหลงตรงๆอย่างเงี้ย มันใกล้ทุกอย่างมันใกล้กันตัวก็ใกล้มาเตะยาก
เอา เอา เอาจริงๆคือเกมนี้ทางอ่า อาร์เซนอลเองไม่มีลูกหวาดเสียวที่ต้องเสียประตูเลยนะ
ไม่มี
ไม่มี
ก็ไอ้จังหวะที่เราได้ประตูก็ไม่ได้หวาดเสียวอะไรเลย
อ่า ถูกไหม
อ่าก็
อยู่ดีๆก็ได้ด้วย
เพราะนั้นคือมันมันเป็นวันหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกอย่างมันมันเหมือนฟอร์มฟอร์มมันตกไป
อ่าก็ ใช่
จากอ่าหลายๆเกมที่ผ่านมาซึ่ง
ตก เกมนี้ฟอร์มตก
กลายเป็นว่าความพ่ายแพ้สองนัดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ หนึ่งที่เหมือนกันคือหนึ่งคือมีใบแดงเกิดขึ้นนะปุย
อ่า
สองคือเป็นการแพ้ต่อทีมนอร์ทลอนดอน
นอร์ทลอนดอน
ทั้งสองทีมแค่นั้นเองนะครับ
สองเกมเลย นะนอร์ทลอนดอนอีกแล้วนะครับ ก็ส่วนเออไม่บอกว่าฟันได้โดนดันนะ ไม่ได้ดันหรอกก็คือเขา
เอางั้นไหลนั่นแหละ
ก็ไหลมันลักษณะเมื่อลักษณะมันคล้ายๆพุ่งเข้ากระแทกแต่ว่าอยู่ในเกมนะหมายถึงว่าอยู่ในกติกามันไม่ได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรใส่สุดตัวแบบกระแทกฟาวแน่ๆไม่ใช่ก็คือพุ่งมา
อ่าอ่าอ่า
ไหลชนทำให้เสียจังหวะ ไหลมันก็คล้ายๆไหลชนไหลแต่ว่าไอ้เหลี่ยมของฟันได้จะเสียเปรียบเพราะว่าไม่เพราะไม่ทันตั้งหลักอ่า
ถูก คือ ประมาทแหละกุยเอาตรงๆคือลูกอย่างเงี้ยโดยปกติแล้วฟานไดอะเล่นชัวร์อยู่แล้ว
อืม อืม
การบังการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ่า ติดลูกประมาท
เกมนี้เกมนี้ก็อ่วมไปนิดนึงนะ แล้วกะจะตั้งแต่กะจังหวะบอลพลาดบอลลอยสูงมันกะกะพลาด
อ่าถูก
สงสารก็น้องเรานี่แหละ ไอเราสองคนเนี่ยติ่งมันมันภูมิต้านทานมันเยอะแล้วภูมิต้านทานมันเยอะแล้ว
ก็อย่างที่บอกคือ
ผิดหวังมาเยอะแล้ว
คือจริงๆลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสอยู่มันไม่ใช่แบบว่านัดนี้
ลิเวอร์พูลก็นำจ่าฝูงอยู่ใช่
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นไปตามทรงซึ่งอาร์เซนอลน่ะมันต้องการชัยชนะในนัดนี้
เออ ใช่ใช่ใช่
เพื่อที่จะบีบขึ้นมา
ใช่
แค่นั้นเอง
แล้วมันแพ้ชนะกันได้
ถูก
เนี่ยสงสารแต่คนนี้แหละ
มึงกำลังให้กำลังใจฉันนี่
ก็
ช็อกอยู่
ก็ซันนี่บอกว่าเต็มที่พรุ่งนี้ก็เชียร์เบรนท์ฟอร์ด
เบรนท์ฟอร์ด
แค่นั้นเอง
ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ซันนี่เออแมเบรนท์ฟอร์ดอาจจะชนะแมนซิตี้ก็ได้หรือว่าฮาลันกับเดอะบอยมันอาจจะทำแฮตทริกกันคนละแฮตทริกก็ได้
อ่า
อืม
อันนี้ปลอบใจอย่างบางทีชีวิตมันก็ต้องมีอย่างนี้แหละใช่ไหมเออซันนี่ไม่เคยเห็นลิเวอร์พูลแพ้เหรอเคยใ
เอาจริงๆลิ
เคย
ช่ไหมเออแต่ไม่เคยเห็นแพ้แพ้ตอนออก
แต่แพ้เสร็จแล้วซันนี่ก็ปิดไฟนอน
ไม่
รายการ
ไม่แต่ทีนี้มันไม่ได้รู้สึกงี้มานานเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครมา
อ่า
เออนะนานมาก
มานานแล้วพอสมควร
ค่ะ
นานมากก็จะสเปอร์ล่าล่าสุดป่ะใช่ไหมเออ
ใช่ ไม่แต่ว่าถ้าเอาใน Premierleague นะคือสเปอร์เกมเดียว
ใช่สเปอร์โอ้แต่เกมนั้นก็เกมนั้นก็เหลือเก้าคนใช่ไหมอ่ะคอมเมนต์หรือว่าไง <laughs> ดูคอมเมนต์คึกคักไหมเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลก็หายไปเยอะอยู่นะ
เซ็งอยู่แล้ว
อ่า นัดนี้ยอมให้อ่า
หายใช่ไหม
คุณบอบูเตือนให้ระวังคุณตังกุย <laughs> ระวังผมอะไรพี่จอไม่ต้องระวังแล้วนะอ่าเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ
เอ่อไม่เป็นไรหงยังนำฝูงอยู่อ่าสู้ไม่ได้ต้องยอมรับอืม
เอ๊ะ
เออก็โอเคอยู่นะ
ใช่ไงคือถ้าตามสถานการณ์จริงก็ไม่ได้ยังยังไม่ได้อ่าเดือดร้อนอะไรมาก
คือฟุต ใช่ อืมจริงๆฟุตบอลเนี่ยมันก็
เหลืออีกสิบห้านัด
ฟุตบอลมันก็กีฬากีฬามันมีแพ้มีชนะมันไม่ใช่ว่าทีมคุณจะชนะไปได้ทุกเกมถูกไหมแล้วก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะไอความไม่แพ้นี่มันเกิดขึ้นได้เล่นดีแพ้ก็มีเล่นไม่ดีแพ้ก็มีบางวันมันมันหลุดแบบหลุดแบบมันไม่มีเหตุผลมันก็เป็นไปได้นะติ่ง
ใช่
เหมือนแบบก้าวเท้าผิดออกจากบ้านอะไรเงี้ยไปละน้องเราไปละอ่าคุย
ไม่ตอนนี้ที่เหลือ
คุยกับคล็อปอยู่หรือไง
ตอนนี้ที่เหลืออยู่น่าจะเป็นแฟนเซนนอนกับแฟนแมนยู
แฟนลิเวอร์พูลก็มีเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลเขายอมรับความแพ้หลายคน
อ๋อ
เออแต่วันวันนี้
นะ
ยอมรับความพ่ายแพ้
เป็นวันที่ที่แพ้แบบคือแพ้จริงๆอ่า
แพ้คือแพ้ไม่มีอะไรติดคาใจเลย
ค่ะ ไม่มีค่ะ
นะ เหมือนเกมที่แพ้สเปอร์เนี่ยก็ไม่มีอะไรคาใจ
อืม
ในแง่ว่าความการต่อสู้อ่ะสู้แบบสุดสุดเหยียดแล้วอ่ะเหลือเก้าคนมันก็ยังสู้ก็แพ้แบบน่าน่าประทับใจอ่ะ
ค่ะ
ใช่
เกมนี้ก็แพ้แบบ
แต่นี่แพ้แบบไม่น่าประทับใจเท่าไหร่
ไม่น่าประทับใจเรื่องฟอร์มการเล่นแต่ว่ามันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่ต้องก็ต้องทิ้งไป
ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวก็
อ่าเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวจุดบกพร่องอ่ะมามาแก้ไขแล้วก็ทิ้งความผิดหวังไป
คือจริงๆนี่ก็เป็นหนึ่งในเกมที่เหลืออยู่ของลิเวอร์พูลที่อันตรายที่จะเสียทำแต้มหลุดมืออยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่าใคร ไหนแฟนลิเวอร์พูลใครที่โอเคยอมรับความปราชัยเกมนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อย
อืม
อ่าบอกมาหน่อยนะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแต่มันมันปัญหาตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะอ่านไม่ทันแต่เห็นแวบๆว่าแถเข้าไปตังกุยเห็นละเห็นละชอบแกล้งเนี่ยไม่รู้แกล้งถ้าถ้ายั่วผมแบบว่าแกล้งยั่วผมเนี่ยโอเคถือว่าโอเคนะยั่วถือว่ายั่วกันอืมแต่ว่าถ้าจริงจังเนี่ยไม่ใช่นะผมจะไปแถอะไรล่ะก็มัน
พูดกันตามเกมก็นี่บอกว่าลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีอยู่นะเนี่ย
บอกยัง เออเดี๋ยวกันนะเออเนี่ยอ่าไงปากมากไงมีด้วย <laughs> สนุกจริงๆเลยคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยเอ้ยเนี่ยดูดิเออจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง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 ข้ามข้ามแบบอ่านไม่ทันยาเสพติดกับชัยชนะอ่าปิดไฟนอนครับอืมอ่าแฟนลิเวอร์พูลครับอ่าปืนนะเว้ยไม่ใช่คุกกี้อ่าเรายังนำอยู่รู้กันที่แพ้แค่สองนัดไม่อายอ่ะคุยกับซันนี่ดีกว่าคอมเมนต์แบบว่าแย่ๆมีเยอะอยู่นะบอกเลย
อืม
คอมเมนต์แบบว่าที่แบบ
ค่ะ
แบบแย่นะต้องบอกว่าคุยกับซันนี่ดีกว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูโปรแกรมเตะนัดต่อๆไปดีกว่า
อ่า
นะอ่าซันนี่
ค่ะ
เอ่ออ่ะเดี๋ยวพี่บอกอาร์เซนอลก่อนอาร์เซนอลเดี๋ยวไปเยือนเวสต์แฮมนะไปเยือนเบิร์นลี่อ่าไปเยือนปอร์โต้ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกแล้วก็เจอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปเยือนสี่เกมเลยอ่ะ
ใช่
นะขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีเกมลีกคัพนัดชิงชนะเลิศแทรกเข้ามาด้วย
ครับ
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
เอ่อเจอเชลซีเดี๋ยวหลังจากนี้เกมลีกสองเกมติดจะเจอกับเบิร์นลี่แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดอ่าเล่นที่แอนฟิลด์กับไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะก่อนจะไปเตะกับเชลซีที่เวมบลีย์ใช่ไหมแล้วก็ เอฟ เอ คัพเจอผู้ชนะระหว่างเซาแธมป์ตันกับวัตฟอร์ด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์กระทบอะไรไหมซันนี่เกมนี้แพ้
คิดคิดว่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะคะ
ไม่น่าห่วงใช่ไหม
ใช่
อืมเนี่ย
จากจาก list ทีม
ซันนี่บอกไม่น่าห่วงเดี๋ยวชักห่วงแล้วเนี่ย
เนี่ยในสวัสดีก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะสวัสดีไม่ได้
ฮะ เบรนท์ฟอร์ดเหรอเออก็มันก็ไม่มันจริงไม่มีเกมไหนง่ายหรอกนะติง
ค่ะ
ก็ว่าไปเป็นนัดๆนะครับสำหรับใครที่เชียร์ลิเวอร์พูลแล้วยังลุ้นอยู่
อืมอืม
เกมนี้มันก็อย่างที่บอกไปแหละ คือดูจากสถานการณ์ดูจากแต้มดูจากอะไรเนี่ย ก็ไอ้นี่อ่ายังยังอยู่ในเส้นทางและอย่างหนึ่งคือที่ที่ค่อนข้างจะต้องมาตามข่าวกันต่อไปคือนักเตะหลายคนก็เริ่มกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้ว
อ่า อ่าใช่
ก็อาจจะยังมีตัวเลือกมีอะไรที่ที่กลับเข้ามาให้เจอร์เก้นคล็อปได้ปรับแผนปรับอะไรได้พอสมควรเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ก็ดาวินวันนี้ลงมา
ก็มุ่งมั่นแหละ
ก็
แต่ว่าบอลมันไม่ถึงไง
มีมีลูกหนึ่งที่หลุดเข้าไปแล้วยิงมุมแคบนะก็อาจจะตัดสินใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ยิงใกล้เคียงแหละแต่ว่าถ้าจ่าย
เออ
ใช่
เข้ามาก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าใช่ไหม
ใช่
ใช่น่าจะ
ทีนี้การการปรับแท็กติกที่ได้เห็นของคล็อปจะเห็น เห็นชัดกว่าเอ่ออาร์เตต้านี่ก็จะปรับ ลักษณะเหมือนตำแหน่งต่อตำแหน่ง
ครับ
อ่าคล็อปเนี่ย ปรับแท็กติกนิดนึงอ่าคือคือเปลี่ยนมีโยก เทรนเทรนเกมนี้เล่นเล่นเล่นไม่ค่อยดี
อ่าเล่นไม่ออก
ก็ถอดออกแล้วก็ส่งโรเบิร์ตสันลงมาใช่ไหมแล้วก็โยกโจโกเมสมาขวา
ใช่แล้วโยกโกเมส
ใช่ไหมแล้วก็โอเคเอเลียดกับไอ้ดาวินเนี่ยตามตำแหน่ง
แล้วก็ถอดโกเมสออก
แล้วก็มีถอด
โกเมส
โจโกเมสออกช่วงท้ายเกมแล้วส่งใครลงมานะ
เตียโก้
เตียโก้ทีเนี้ยถอดแบ็คขวาออก ส่งกองกลางลงมามันก็ต้องอ่านแล้วว่า
อืม
เขาปรับมาเล่นหลังสามเหรอหรือว่าเขาเอาใครมาเล่นแบ็คขวาซึ่งปกติคล็อปเนี่ยไม่ไม่ค่อยใช้หรอกหลังสามใช่ไหม
อืม
มีบ้างนานๆทีแต่ว่าไม่ค่อยใช้ มันก็เหลือแค่ว่าจะหยิบใครมาใส่แบ็คขวาตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเอเลียด
นั่นแหละ ก็โดนเจาะตรงนั้นแหละลูกที่สาม
อ่าก็เป็นคนที่ใช้อ่าคนที่มายืนคือดีอาร์ส
อืม
ดีอาร์สกับเอเลียต
อ่าแล้วก็ tag team ดีอาร์สเอเลียดพรวด <laughs> tag team พรวด เจอเจ้าตอซาหลุดเข้าไปนะแล้วก็ยิงไปแฉลบฝ่าเท้าของฟันไดเข้า อ่ะ ยอมจริงๆก็เป็นอีกกึ่งเกมที่เล่นไม่ดีเท่าไหร่นะครับเป๊ปนั่ง
ครับ
เป๊ปนั่งลูบหัวเล่นสบายแล้ว สมพรปากเลยพี่กุยเออ นะ นูนนูนเยสยิงเยอะจนเท้าบวมแต่ไม่ได้สกอร์นะอ่าได้แต่คานอืม เอ่ออ่านัดหน้าก็แข่งใหม่กลางไม่โอเควันนี้ก็ไปลองทุก น่าจะทุกกลุ่มกำลังนะทุกตำแหน่ง
ใช่ใช่ก็ในอีกมุมหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้ก็คือต้องชมอาร์เซนอลไง
ใช่เอออันเนี้ยเราต้องไม่ลืมที่
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
จะชมผู้ชนะ
ใช่เพราะว่าอาร์เซนอลเองกลางเขาดูดีกว่าแล้วพออ่าแท็กติกในการที่วางมาเนี่ยคือบอลจังหวะบอลมันค่อนข้างจะเป็นใจให้อาร์เซนอลนะ
เออ อืม อืมอืม อ่ะก็ซันนี่ยังไงดีซันนี่มีอะไรจะพูดกับเจนคอปไหม
เออ จริงๆลิเวอร์พูลก็สนุกเพราะอย่างนี้แหละค่ะมันมี
นี
ลุ้นทุ่กเกม
เอ่อคือ
มีให้ตื่นเต้นตลอด
ใช่
อืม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 อ่าเออก็จริงก็ลิเวอร์พูลก็เป็นทีมอย่างนี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ขอขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะ
ค่ะ
อ่า เคแบงค์ นะครับชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์นะครับทุกวันนี้ก็มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลานะเราก็ควรจะรู้เท่าทันบรรดากลโกงต่างๆนะมีวิธีป้องกันตัวเองนะครับกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนนี้ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลกก็เสี่ยงจะถูกดูดเงินบนบัญชีนะขายบัญชีม้าก็มีความผิดมีโทษตามกฎหมายนะครับ romance scam หลอกให้รักและลวงเงินสินค้าราคาถูกเกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินนะครับทาง เคแบงก์ ก็ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกงครับอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือว่าแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official เคแบงก์ Live หรือโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง แปด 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 นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ Suzuki นะครับ Suzuki จัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกรครับ SUZUKIPlatinumDeal ดีลคุ้มขั้นสุดนะครับ ออกรถ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะครับ พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาท หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษผ่อนสบายๆก็ได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ suzuki dot co dot th หรือว่าสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ Alpha Volantis นะฮะ รถจักรยานยนต์สปอร์ตพรีเมียมสกูตเตอร์จาก Alpha Volantis นะครับ Horizon สามร้อย เอส อาร์ Street Racer
อุ้ย
รถจักรยานยนต์สปอร์ตพรีเมียมสกูตเตอร์จาก Alpha Volantis นะครับ มาพร้อมกับสีใหม่ Assault Grey หรือว่าสีเทาแบบรถซุปเปอร์คาร์นะครับ ตัวรถก็ตกแต่งพิเศษด้วย เอส อาร์ Part ถึง สิบสาม ชิ้นจากโรงงานรอบคันนะครับ เช่น Ducktail หรือว่าตูดเป็ด Shell Cover นะครับ หรือว่ากระดองเต่านะครับ รวมไปถึง Headlight Cap แล้วก็ยังสามารถปรับรูปแบบได้ด้วยนะครับ ว่าอยากจะใช้แบบขับขี่คนเดียวนะครับ Single Seat หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นแบบใส่เบาะคนซ้อนก็ได้ครับ Double Seat เพิ่มความเท่แล้วก็ดุดันด้วยชุดแต่ง White Body Kit พร้อมด้วย Body Part นะครับที่ออกแบบอย่างทันสมัย ตอบสนองทุกการขับขี่ให้สนุกเร้าใจนะครับ แต่ยังคงไว้ซึ่งความสวยงามตามแบบฉบับของแบรนด์ Alpha V นะครับ ราคาจำหน่าย Horizon สามร้อย เอส อาร์ Street Racer อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าก็จะได้ Original Part ชิ้นส่วนที่ถอดออกทั้งหมดเนี่ยกลับไปด้วย ติด สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หรือ Facebook Alpha Volantis นะครับ อ่า โอเค เอ่อ
ก็ฟันไดก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมแล้วนะ
อ้าวเหรอเป็นไงบ้าง ว่า
ยืดอก
ยืดอกยอมรับอืม
ใช่เขาบอกว่าเขาควรทำได้ดีกว่านั้น
อ่า
เขาควรจะทำได้ดีกว่านั้น แล้วก็ตอนที่ตามอยู่ หนึ่งสอง ยังคิดว่าจะกลับมากันได้นะ ยังคิดอยู่แต่ว่าพออพอเสียประตูไป
อืม อ่า อืม
ก็ยอมรับว่ามันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่
อ่า
การลุ้นแชมป์ยังเหลืออีกเยอะ
อืม
ฟันไดพูดอย่างนั้น แล้วก็ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ อย่าเอาไปโยงเกี่ยวกับเรื่องเจอร์เก้นคล็อป
อ๋อ อด
อ่า
อดถามอดโยงไม่ได้
ใช่
อืม
อ๋อที่เป็นอาจจะเกี่ยวกับที่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เขาประกาศใช่ไหม
อ่าไม่เกี่ยว
แล้วถ้าถามแบบนี้แล้วไอ้ที่เตะมาก่อนหน้านี้หลังจากที่เขาประกาศนี่ไม่มีผลเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
ถูกไหม
<laughs> ใช่
ค่ะ
หลังจากเขาประกาศปุ๊บลิเวอร์พูลเตะกับใครนอริช
นอริช
ยิงไปห้าลูก เตะกับเชลซียิงไปสี่ลูกนี่ไม่ไปถามวะ ใช่ป่ะ แล้วมาถามแบบนี้ เออ อ่ะ โอเค ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวดูโปรแกรม
แพ้ก็คือแพ้
แต่จริงๆแล้วเฟรมที่มันดูสดใสที่สุดตอนนี้มันต้องเป็นเฟรมซันนี่เดียวๆกับ Alpha Volantis แล้วล่ะนะ
อ๋อ
ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเอเวอร์ตันนะสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ้า เอ๊ะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลนำแมนซิตี้อยู่ ห้าแต้ม แต่ว่าเตะมากกว่าอยู่สองนัดแล้ว
ใช่
โอ้ เพราะนั้นเกมพรุ่งนี้ถ้าชนะ ถ้าสำหรับแมนซิตี้นะ ถ้าชนะ แล้ววันเสาร์เตะก่อนชนะได้ขึ้นนำจ่าฝูงเลย
ใช่
ค่ะ
นะครับ ฟูลแลมเจอบอร์นมัธลิเวอร์พูลเจอเบิร์นลีย์ลูตันเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสเปอร์สเจอไบรตันนะครับวูฟแฮมตันเจอเบรนท์ฟอร์ดนอตแฮมฟอเรสต์เจอนิวคาสเซิลนะวันอาทิตย์เวสต์แฮมเจออาร์เซนอลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนแอสตันวิลล่าแล้วก็วันจันทร์นะครับเชลซีไปเยือนคริสตัลพาเลสนะเรารายการเรานี่คู่ไหนวอวิลล่าแมนยูไนเต็ดเออเอ้ยน่าดูน่าดูน่าดูห้าทุ่มมาไหม
อ๋อ ห้าทุ่ม
ฮะมันมันดึกใช่ไหมวันนี้ไม่ดึกเหรอ
เนี่ยวันนี้เลยง่วงเลยไงวันนี้เลยง่วงเลย
วิลล่าแมนยู จับไว้จับไว้เลยจับเลยจับไว้จับไว้เออ
ใช่
จับไว้
พี่เคยอย่าแกล้งซันนี่ดิ
นี่ซันนี่ยังได้เตะบอลอยู่เนี่ยทุกวันนี้
เออเตะบ้างค่ะแต่เตะแบบเออน้อยๆลงค่ะ
ทำไมทำไมน้อยลง
เพราะว่าหัวเข่าหัวเข่าพัง
เอ้า หัวเข่าพังคืออะไรหัวเข่าพัง
ใช่ เอ ซี แอล ขาดค่ะ
ว้ายจริงอ่ะ
ใช่แต่ยังไม่กล้าผ่า
โอ้โหเอเซลขาดนี่น่าเห็นใจเลยนะ
ค่ะ
ก็
หกเดือน recover ไม่ไหว
อืมอืมอืม
ค่ะ
ขาดเพราะว่าเตะบอลนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม นะโอ้เสียดายไม่งั้นจะให้ลองยิงประตูใส่พี่ติ่งเขา
<laughs>
พี่ติ่งเขาเป็นยอดผู้รักษาประตูนะเขาเป็นเออ
อ๋อ
ใช่ตอนเล่นทีมฟุตบอลภายในเขาเป็นประตู
ครับ
เป็นนายทวารประตูโรงเรียนด้วยไม่ใช่ไหม
อ๋อแล้ว
ใช่ไม่
วันนี้แม่งพูดอะไรไม่ค่อยออกกันนะ มึงพยายามจะเปลี่ยนเรื่องกันอยู่นะ
อ่าไปพอแล้วแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ Star Soccer รายวันนะก็มาในชื่อใหม่ Star Soccer X นะก็ คืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ต้องบอกแบบนี้กลับมาวางจำหน่ายอีกครั้งก็เหมือนสปอร์ตพูลก็ใส่สปอร์ตพูล X ตลาดลูกหนัง X นะครับแล้วก็ยังมีกีฬาสยามรายวันด้วยนะ Star Soccer รายวันก็กลับมาวางจำหน่ายอีกแล้ว ครั้งเอ่อตั้งแต่วันเท่าไหร่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนะก็ฝากติดตามกันด้วยมีคอลัมน์คอลัมนิสต์หลายต่อหลายคนนะก็ยังคง บางหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยกับสำนวนการเขียน นะครับพี่เม้งซัมเมอร์ฮิลพี่จอมบอบูคุณแจ็คกี้นะครับพี่แจ็คกี้หลายคนนะครับก็ ฝากติดตามกันด้วยหาซื้อได้ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา
ครับ
นะครับแผงหนังสือทั่วไปรวมไปถึงช่องทางโซเชียลช่องทางออนไลน์ก็สั่งซื้อได้ครับอ่า แอด อารินออนไลน์รวมไปถึง add ไลน์ของ Siamsport ช็อปนะครับเอาละ วันนี้ก็ <coughs> ยินดีด้วยกับอาร์เซนอล สมควรเป็นผู้ชนะจริงๆนะฮะแล้วก็เสียใจด้วยกับแฟนลิเวอร์พูล ก็ว่ากันต่อแพ้เกมที่
ครับ
ค่ะ
สองของฤดูกาลเดี๋ยวให้ซันนี่ ลารายการแล้วกัน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
วันนี้ อ่ะแค่นี้เลยจริงๆเหรอ
แค่นี้เลย
จริงเหรอ
เออครั้งหน้าใหม่ค่ะ
อ่ะอ่ะโอเค อ่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
อ่า
สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ SUZUKIPlatinumDeal รถจักรยานยนต์ Alpha v o l e n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ